สวัสดีครับทุกคน วันนี้มาพบกับครูทีอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ครูทีจะมานำเสนอเกี่ยวกับจงกัวก่ายขว้าง ความรู้ทั่วไปของประเทศจีน วันนี้ครูทีเอาความรู้อะไรมาฝากไปดูกันเลย ประเทศจีน หรือจงกัวเหรินหมินก้งเหอกัว ประเทศจีนมีพื้นที่รวมประมาณ เก้าจุดหก ล้านตารางกิโลเมตร นับเป็นประเทศที่มีพื้นที่ใหญ่ที่สุดเป็นอันดับสามของโลก และมีประชากรมากที่สุดในโลกกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคน เมืองหลวงของจีนคือ เป่ยจิง หรือกรุงปักกิ่ง ประเทศจีนแบ่งเป็น ยี่สิบสาม มณฑล รวมเกาะไต้หวัน ห้า เขตปกครองตนเอง สอง เขตปกครองพิเศษ คือฮ่องกงและมาเก๊า สี่ มหานคร คือ ปักกิ่ง เทียนจิน เซี่ยงไฮ้ และฉงชิ่ง จงกัวกัวฉี ธงชาติจีน จงกัวหมายถึงประเทศจีน กัวฉี กัวหมายถึงชาติหรือประเทศ ฉีคือธง กัวฉีคือธงชาติ ดังนั้นจงกัวกัวฉีจึงหมายถึงธงชาติจีน ธงชาติจีนเป็นรูปดาวสีเหลืองห้าดวงบนพื้นสีแดง ดาวดวงใหญ่หมายถึงพรรคคอมมิวนิสต์จีน ดาวดวงเล็กสี่ดวงหมายถึงชนชั้นกรรมกร ชนชั้นชาวนา ชนชั้นนายทุนน้อย ชนชั้นนายทุนแห่งชาติ ซึ่งหมายถึงเอกภาพของประชาชนจีนทุกคน ชนชาติจีน จีนมีแผ่นดินที่กว้างใหญ่และมีประวัติศาสตร์อันยาวนาน เรื่องชนชาตินั้นซับซ้อนมาก ตอนนี้ที่ทางการจีนยอมรับมีทั้งหมด ห้าสิบหก ชนชาติ ในจำนวนนั้นประชาชนประชากรชาวฮั่นนั้นมีประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนคนกลุ่มน้อยหรือเฉาชู่หมินจูอื่นๆนั้นมีประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ มาดูกันเรื่องของภาษานะครับ ภาษาที่ใช้คือภาษาจีนกลาง หรือที่เราเรียกว่าผู่ทงฮว่า อีกครั้งหนึ่งนะครับ ผู่ทงฮว่า จีนแผ่นดินใหญ่เนี่ยใช้เป็นภาษาทางการเลย ส่วนอักษรจีนนั้นเป็นตัวย่อนะครับ ทุกวันนี้นะครับ แนวโน้มการเรียนภาษาจีนนะครับ ได้แพร่ออกไปทั่วโลกเลย ดังนั้นต้องเรียนแล้วล่ะ จะได้ไม่ตกเทรนด์